เราแต่งหน้ามาทั้งหมด สิบสาม ชั่วโมงอะคิดดูดิ
ในส่วนของรองพื้นยังอยู่ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้กล้องน่าจะไม่อยู่ดีแล้ว เพราะว่าฝนตกแล้ว
ยังอยู่เป๊ะดีมากมากเลยทุกตารางนิ้วเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กัสในช่อง bus go bogus Channel นะครับ วันนี้นะครับบอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากนะ เพราะว่าเราจะมาทำการรีวิวกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่การรีวิวปกติ เพราะว่าเราจะมารีวิวในลักษณะของการเปรียบเทียบกันนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เราจะเอามาเปรียบเทียบกันในวันนี้ก็คือรองพื้นสองตัวนี้นั่นเอง นี่มีใครกำลังจะซื้ออยู่บ้างไหมครับ ถ้ากำลังจะซื้ออยู่แล้วกำลังสับสน กำลังสับสนอยู่นะครับ ตั้งใจฟังให้ดีเลยเพราะว่าในคลิปนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันในหลายประเด็นมาก แล้วก็รวมถึงจะมาทาให้ดูมาใช้ให้ดูแบบครึ่งหน้านะฮะว่าตัวไหนเป็นยังไงแล้วก็รวมถึงจะพาทดสอบด้วยว่ารองพื้นสองตัวนี้ตัวไหนติดทนมากกว่ากัน ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอก ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันก่อนว่ารองพื้นสองตัวนี้คืออะไรบ้างนะครับตัวแรกก็คือนี่เลยครับนี่คือ Bobbi Brown Skin Long Wear Fluid Powder Foundation นะครับ เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ Bobbi Brown Skin Long Wear Weightless Foundation เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ บวกบวกนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกันนะครับ ไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ โอเค เรื่องแรกเนี่ยเราจะมาเปรียบเทียบกันในเรื่องของเนื้อของรองพื้นนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะทาให้ดูไปเลยว่าตัวไหนมันมีความแตกต่างกันยังไงเนาะ ก็คือตัวแรกเนี่ยในส่วนของตัว Fluid นะ คือเนื้อเขาอ่ะจะมีความบางแล้วก็เบามากๆ พอเวลาที่เราแบบหยดไปบนหลังมือเนี่ย คือจะเห็นเลยว่าแบบเขาไหลเลยอ่ะ มันเป็นเหมือนกับน้ำเลยอ่ะนี่ออกปะแต่ว่าความพิเศษของตัวนี้ก็คือว่าทิ้งเอาไว้สักพักเขาจะเซ็ตตัวเป็นแป้งด้วยตัวเอง ซึ่งไอการเซ็ตตัวเป็นแป้งด้วยตัวเองเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่นิดนึงตรงที่ว่ามันจะทำให้แห้งเร็วมาก คือมันเซ็ตตัวค่อนข้างเร็วอ่ะนี่ออกไหมแต่ไอการเซ็ตเร็วแล้วก็การแห้งเร็วของเขาแบบนั้นเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันทำให้ซึมง่าย ซึมไว ซึมเร็ว แล้วก็บางเบาไม่หนักหน้าเลย ไม่รู้สึกว่าทารองพื้นเหมือนแบบไม่มีรองพื้นอยู่บนหน้าเลยอ่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัว weightless เนี่ย ตัวเนี้ยจริงๆแล้วก็คือจะมีน้ำหนักเหมือนกับรองพื้นปกติทั่วไปเลยนี่แหละ เพียงแต่ว่าพอเวลาที่เราทาไปปั๊บอะลุคมันจะให้ดูแบบดูบางเบามาก เหมือนไม่ได้ทาอะไรอะคือมันก็จะมีความเป็นธรรมชาติ แต่ว่าถามว่าพอเวลาที่จับบนหน้าตอนที่ยังไม่ได้เซตแป้ง ยังรู้สึกว่ามีรองพื้นอยู่ไหม ก็ยังมี ซึ่งตัวเนี้ยต้องเซตแป้งนะ เพราะถ้าเกิดว่าไม่เซตแป้งเนี่ยมันก็จะมีความแบบหนึบๆอยู่บนหน้าเหมือนกับรองพื้นปกติเลย แต่สองตัวเนี้ยมันจะมีความคล้ายๆกันอย่างหนึ่งก็คือว่าทั้งคู่เนี่ยจะให้ finish look ที่ matte ทั้งคู่นะครับ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันอีกนิดนึงก็คือตรงที่ว่าตัว Fluid เนี่ยเขาจะ matte แบบ matte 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 แบบจริงจังไปเลยอะ่ะ ส่วนตัว Weightless เนี่ยเขาจะยังให้การแบบเล่นแสงเล่นไฟนู่นนี่นั่นอยู่บ้างนิดหน่อยนั่นเองนะครับ โอเคขยับเข้ามาใกล้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะมาคุยกันเรื่องของการปกปิดกัน มีใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เนี่ยมีสิวมีรอยดำมีฝ้ามีกระมีจุดด่างดำอะไรอย่างนี้อยู่บ้างไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีนะ แนะนำให้ใช้ตัว Weightless เลยนะครับ เพราะว่าตัว Fluid เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้เลยว่าเขาจะไม่ได้ปกปิดแบบขนาดนั้นน่ะนี่ออกปะเออมันจะมีความบางมีความเบาแล้วก็ ยังเห็นสิวอยู่บ้างยังเห็นแบบริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าลุคเนี้ยถามว่ามันดีไหมกัดว่ามันดีและมันก็คือลุคที่กัดชอบมากเพราะว่ามันจะได้ความแบบความเป็นธรรมชาติมากกว่าแล้วก็จะได้ความแบบไม่ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะนึกออกไหมเออส่วนฝั่งนี้เนี่ยฝั่ง weightless เนี่ยทุกคนก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันมีความแบบมีความเป๊ะมีความอะไรมากกว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าการปกปิดของเขาเนี่ยจะอยู่ในระดับ medium coverage แต่สามารถที่จะ build ขึ้นไปถึง high coverage ได้เลยนั่นเองเรื่องต่อมานะครับมีใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้มีอาการแบบหน้ามันมากๆป่ะดูว่าตัวเองเป็นคนที่แบบว่าผิวมันแบบมันมากตอนเย็นมานี่คือแบบแทบจะเอาไปทอดไข่ได้เลยอะไรเงี้ยมีไหมครับถ้ามีนะตั้งใจฟังข้อนี้ให้ดีเลยเพราะว่าเราจะมาเปรียบเทียบกันในเรื่องของการควบคุมความมันระหว่างสองตัวนี้นั่นเองจริงๆสำหรับกัสเนี่ยตัวนี้สามารถที่จะควบคุมความมันได้ดีทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่ากัสเหมือนกับเคยได้ยินคนเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยบางทีก็เอาคนหน้ามันแบบหน้ามันมากๆไม่อยู่เพราะว่าเขาบอกว่าจะเกิดอาการลอกบริเวณแบบจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งสำหรับตัวกัสเองเนี่ยไม่เคยเกิดอาการแบบนั้นนะบอกเอาไว้ก่อนในส่วนของตัว fluid เนี่ยบอกได้เลยว่าคุมมันได้ดีมากมากแบบมากแบบกอไก่ล้านตัวเลยก็ว่าได้อะเออคุมมันได้ดีมากจริงๆซึ่งเท่าที่การทดสอบมาเนี่ยสามารถที่จะควบคุมความมันนะครับได้นานเกินเจ็ดชั่วโมงนี่คือพูดในกรณีที่แบบอยู่ outdoor ตลอดเวลาไม่ได้แบบเข้าห้องแอร์เลยแล้วก็พูดในกรณีที่ไม่ได้ทา primer ด้วยนะถ้าอยากได้ควบคุมความมันมาตัวนี้นะครับผมโอเคต่อมานะครับมีใครที่กำลังดูอยู่มีปัญหาเรื่องแบบฉันเป็นคนผิวแห้งนู่นนี่นั่นไม่รู้จะเลือกตัวไหนดีบ้างไหมถ้าเกิดว่ามีนะครับตั้งใจฟังให้ดีเลยนะเพราะว่าในข้อนี้นะครับเราจะมาจำแนกแจกแจงกันไปว่าคนที่ผิวมันผิวผสมผิวแห้งนะครับรวมถึงผิวผู้ชายเนี่ยเหมาะกับตัวไหนมากกว่ากันถ้าเอาแบบง่ายๆรวดเดียวแบบคำเดียวจบเลยนะก็จะบอกว่าคนที่ผิวแห้งนะครับไม่เหมาะกับตัว fluid ตัวนี้นอกนั้นใช้ได้หมดเลยอันนี้พูดจริงๆนะเพราะว่าตัว fluid ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาจะเซ็ตตัวเป็นแป้งได้เร็วมากๆนั่นหมายความว่าเขาจะแห้งเร็วใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็จะไม่เหมาะกับคนที่ผิวแห้งมันจะเป็นคราบได้ง่ายนั่นเองส่วนผู้ชายผู้ชายสามารถใช้ตัวไหนได้ก็อย่างที่บอกไปว่าสามารถใช้ได้ทั้งสองตัวเหมือนกันแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ชายไม่รู้ว่าแบบจะเลือกอะไรจริงๆกัดอยากแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวนี้ก็คือตัว fluid นะครับเพราะว่าตัว fluid เนี่ยด้วยความที่ว่าเขามีความบางเบาแล้วก็ไม่ได้ปกปิดหนักจนเกินไปมันก็เลยจะทำให้ดูแบบดูเป็นธรรมชาติมากๆอ่ะเข้าใจปะต่อมานะครับข้อสุดท้ายข้อที่ห้าก็คือเรื่องของการติดทนใช่ไหมเรามาทดสอบไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าตัวไหนติดทนนานกว่ากันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็จะพาไป vlog เพื่อที่จะทดสอบรองพื้นกันนั่นเองว่าตัวไหนติดทนกว่ากันตามเก็บชั่วโมงไปพร้อมๆกันเลยครับ
โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรมานะครับเพื่อให้มันมีความแบบว่าเข้ากับร้านที่เราจะไปมากขึ้นนะครับตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ววะนาฬิกาอยู่ไหนแป๊บนึงนะลืมตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับทุกคนแล้วก็เราก็จะนับกันไปเนาะว่าแต่ละชั่วโมงนะครับก็จะมาดูความแตกต่างกันอีกทีนึงว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะครับทุกคนเรามาเที่ยวที่ร้านกาแฟแต่ว่าฝนจะตกแล้วนะครับในส่วนของรองพื้นยังอยู่ดีนะครับแต่ว่าตอนนี้กล้องน่าจะไม่อยู่ดีแล้วเพราะว่า ฝนตกแล้วขอเก็บกล้องก่อนนะทุกคนนะ อันนั้นก็คือแม่นะครับกำลังจะถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้แม่ก่อนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าวันนี้แอบเซ็งนิดนึงนะ เพราะว่าตั้งใจจะไปทำ mini vlog นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าเอ้ยรองพื้นทั้งสองด้านเนี่ยพอเวลาที่อยู่กับแสงแดดแสงธรรมชาติเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับปรากฏว่าพอไปถึงร้านปั๊บก็คือฝนตกกระหน่ำ summer sale มากนะครับกลายเป็นว่าถ่ายอะไรไม่ได้เลยขนาดถ่ายรูปลง ไอ จี ยังถ่ายไม่ได้เลยอ่ะคิดดูดิเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้เรามาอัปเดตกันนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเออเป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะครับนี่นะครับเป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะ ฝั่งที่เป็น Fluid Powder เนี่ยครับยังอยู่เป๊ะดีมากมากเลยทุกตารางนิ้วเลยนะครับอาจจะมีน้ำมันออกมาข้างบนบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ายังไม่หลุดยังไม่ลอกนะครับถือว่ายังโอเคดีมากๆ ส่วนฝั่งที่เป็น weightless เนี่ยนะครับทุกคนจะเห็นได้เลยว่ามีน้ำมันออกมาเยอะกว่าฝั่งที่เป็น fluid นะเห็นปะสุดท้ายแล้วจะไปจบที่กี่ชั่วโมงและรองพื้นจะเป็นอะไรยังไงก็จะไม่ยุ่งกับหน้าเลยนะ จะพยายามไม่ซับหน้าเลยนะครับผมก็ตามต่อไปแล้วกันครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเป็นเวลาตีสองแล้วดูดิเราแต่งหน้ามาทั้งหมด สิบสาม ชั่วโมงอะคิดดูดิแต่งหน้านานมากนะครับไม่ต้องด่ากันไม่ต้องว่ากันนะคือนั่งทำงานอยู่มันเพลินไปหน่อยนะครับเออเพลินไปจริงๆตอนนี้กำลังจะไปอาบน้ำนะครับผมแต่ว่าก่อนจะอาบน้ำขออนุญาตมา recheck กันนิดนึงว่ารองพื้นเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของข้างที่เป็น Fluid Powder เนี่ยกันว่าเขายังทำหน้าที่ในเรื่องของการคุมมันได้ดีอยู่ตรงนี้เนี่ยคือมันมีความมันออกมาแล้วแหละแต่เราว่ามันดูฉ่ำๆกำลังดีนึกออกไหมแต่ว่าในส่วนของ weightless นั้นตอนนี้ความมันได้เคลือบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ก็อ่ะโอเคถ้าสมมุติว่ามีการแบบซับนงซับหน้าอะไรก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าในส่วนของการหลุดลอกเนี่ยมันก็แบบมีน้อยมากอะทุกคนดูดิเห็นปะแต่ว่ามันโอเคมากๆเลยนะครับแล้วก็มาถึงจุดนี้เนี่ยกันว่าหลายๆคนน่าจะมีอยู่ในใจกันแล้วแหละว่าชอบรองพื้นตัวไหนนะครับแล้วก็คิดว่าตัวไหนที่เหมาะกับตัวเองมากกว่ากันใช่ปะแต่ถ้าสมมุติว่าใครยังลังเลอยู่นะครับสามารถไปลองเนื้อของเขาก่อนได้เลยที่เคาน์เตอร์ของ Bobbi Brown ทุกสาขาเลยนะครับหรือถ้าสมมุติว่าใครที่เคยใช้ Bobbi Brown อยู่แล้วหรือมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อโดยเลือกสีเดิมได้เลยนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของทาง Bobbi Brown หรือว่าผ่านทาง Lazada Mall ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับการแปะลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างแล้วนะยังไงวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์สาย beauty แนวผู้ชายแนวแบบสายแบบว่าแต่งหน้าธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะกด subscribe รอคลิปต่อไปได้เลยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อการลงคลิปใหม่จะได้ขึ้นไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของทุกคนนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้กัสรีวิวเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์ตัวไหนอีกสามารถที่จะคอมเมนต์มาข้างใต้นี้ได้เลยนะครับผมวันนี้กันไปแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเราจะมาหน้าใสและดูดีไปพร้อมกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ